สวัสดีนะครับ พบกับ ช่างสีช่องนี้มีฮาอีกแล้วนะครับ ก็ประกอบล้อเสร็จแล้วนะครับ ก็ยิงเพลาข้าง แต่เราไม่ได้ดูตอนเราตั้งลูกปืนนะครับ เพราะว่ามัน งานเยอะครับมันด่วน ก็ดูตอนประกอบล้อแล้วนะครับ ล้างจระบีเรียบร้อยครับผม ใส่จระบีเข้าไปแล้ว อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการยิงเพลาข้างแล้ว ช่างนัดมืออาชีพ
นั้นมือเดียว
มือโปร
อีกมือหนึ่งขาด
<laughs> มือหนึ่งครับ มือหนึ่ง
ไอ้ลูกปืนตัวเนี้ยเราเอาใช้ตัวสามขา
ครับสามขาดูดครับปะ
สามขาดูดใช้ได้ไหม
ครับได้ครับปะ
ใช้ได้อ๋อเอาออกนี่ตามสูตร
ครับปะใช่ครับ
เข้าตัวนี้ยังมีปัญหา
ครับใช่
โน่เดี๋ยว กูรู้แล้วขนาดไหน วันจันทร์กันเดี๋ยวทำให้
ครับ ก็อัดตอนล้อนะครับ
และตัวนี้ตัวเนี่ยต้องมึงหมายถึงว่าต้องมีต้องผ่าต้องให้ได้
ใช่ครับบล็อกใหญ่บล็อกใหญ่
บล็อกไอ้เนี่ยไม่ผ่าเนี่ยรอบนี้แล้วก็ทำแบบซุ้มไงทำแบบขาออกมาแล้วนั่นใช้
อ่าใช่
ทำปลายเล็กไง
ครับ
มึงตัดได้ไหมล่ะแก๊สก็มีอ่ะ
ได้ผมตัดเนียนอยู่
เหล็กก็มานั่นน่ะ
ตัดเนียนอยู่
นั่นแหละทำเครื่องมือเลยนั่นมึงไม่ต้องไปนั่นเลยทีนี้เวลาจะใช้งานปั๊บโอเคเลย
ครับ ตัดเนียนอยู่ ตัดตามแบบอะขีดตามไหนผมก็ตัดตามนั้นอ่ะ ถ้าหัวแก๊สดีๆนะ
เนี่ยแก๊สเนี่ยมีนะแล้วก็มาแต่งนิดหน่อยตัดให้นั่นนะ
ใช่
คือพอดีนิดหน่อยหลวมนิดหน่อยได้
ใช่ครับ ครับ
มันต้องมีไม่มีไม่ได้ดูแล้วมี
คือนี่ล้อหน้านะครับล้อหน้าล้อหน้า
ใส่ ขางี้เวลานั้นก็ใช้ไอ้ที่งัดยางงัด